โดยราคาผักเนี่ยก่อนเริ่มเทศกาลกินเจปี 2567 ค่ะ ผู้บริโภคนะคะก็บ่นอุบเลยแหละนะคะว่าผักเนี่ยแพงกว่าทุกปีค่ะ โดยขึ้นช่ายค่ะ ราคานี่นำโด่งถึง 180 บาทเลยค่ะ ผู้สื่อข่าวได้สำรวจราคาผักสดในตลาดสดเทศบาลเมืองศรีราชา อำเภอศรีราชาชลบุรีนะคะ ก็พบว่าหลังจากที่ฝนตกหนักในหลายจังหวัด ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆค่ะ โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางทำให้ผักสดได้รับความเสียหาย ราคาผักในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจปีนี้ ปรับสูงขึ้นประมาณ 10-20 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ โดยเฉพาะผักขึ้นช่ายที่พุ่งสูงถึงกิโลกรัมละ180 บาทนางกนิกาสิริวงศ์แม่ค้าขายผักในตลาดได้กล่าวว่า ราคาผักอื่นๆก็ขยับนะคะ โดยคาดว่าอาจจะเพิ่มขึ้นอีก 5-10 บาทในช่วงเทศกาล ส่วนสาเหตุที่ทำให้ราคาผักปรับสูงขึ้น น่าจะมาจากน้ำท่วมค่ะ ที่ส่งผลกระทบต่อเกษตร รวมถึงต้นทุนการขนส่งที่เพิ่มสูงขึ้นด้วย อีกทั้งยังเป็นช่วงเทศกาลกินเจ ทั้งนี้นะคะ ประชาชนก็ยังคงมาจับจ่าย แต่ก็ปรับลดปริมาณการซื้อค่ะ โดยเปลี่ยนจากการซื้อครั้งละครึ่งกิโลกรัมหรือ 1 กิโล มาเลือกซื้อในรูปแบบตะกร้าที่แม่ค้าจัดไว้แทนค่ะ เพราะว่าจ่ายเงินน้อยกว่านั่นเองค่ะ ไปดูร้านขายอาหารเจทอดในเขตเทศบาลเมืองศรีราชากันบ้างค่ะ ผู้ประกอบการรายหนึ่งเขาก็ได้บอกว่า ราคาต้นทุนวัตถุดิบที่ใช้ประกอบอาหารเจทอดในปีนี้ มีราคาสูงขึ้นกว่าเมื่อปีที่แล้วเหมือนกันค่ะ ซึ่งทางร้านก็ยังคงจำหน่ายในราคาเดิมค่ะ ชิ้นละ 10 บาท แล้วก็ยังคงไว้ทั้งปริมาณและคุณภาพด้วย โดยอาศัยกำไรจากลูกค้าประจำและยังเป็นการรักษาฐานลูกค้าเก่าไว้ด้วยค่ะ ซึ่งทางร้านจะเน้นวัตถุดิบหลักทั้งเผือกหัวไชเท้ามากกว่าการใช้แป้งค่ะ เพื่อคงคุณภาพและความอร่อยอย่างนี้ทุกปีค่ะ